วิธีการทำตัวอักษรให้เป็นสีรุ้ง ไปที่ไฟล์ New จากนั้นเลือกขนาดของไฟล์ที่ต้องการ จากนั้นคลิกปุ่มโอเค จากนั้นเลือกใช้ Type Tool พิมพ์ข้อความที่ต้องการปรับเปลี่ยนฟอนต์ตามที่เราชอบ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ layer ของแท็กที่เราพิมพ์ไว้ จะปรากฏหน้าต่าง Layer Style คลิกที่ Gradient Overlay จะมี option ของสีให้เลือก จากนั้นคลิกที่ช่องของสีก็จะมีสีสำเร็จรูปให้เลือก หรือเราจะเลือกปรับสีเองตามใจชอบก็ได้ จากนั้นคลิกปุ่มโอเค